ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณเงิน ฉันมีความสุขที่ได้รับเงิน ฉันขอบคุณเงินทุกครั้งที่ฉันได้รับเงิน ฉันได้รับเงินตลอดเวลา ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณกฎแรงดึงดูด ขอบคุณผู้คนมากมายที่ยินดีนำเงินมาให้ฉัน ฉันได้รับเงินตลอดเวลา ทั้งยามที่ฉันหลับและยามที่ฉันตื่น ฉันมีความสุข ฉันได้ใช้เงินอย่างมีความสุข ฉันเหลือเฟือ ฉันสามารถแบ่งปันให้ใครก็ได้ที่ฉันอยากให้ ฉันสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่ฉันอยากได้ ฉันขอบคุณเงิน ขอบคุณกฎแรงดึงดูด